สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วครับในเช้าของวันอาทิตย์ ช่วงเช้าๆกับบรรยากาศมืดฟ้ามืดฝนครึ้มๆอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ ให้ผมตามหาเรื่องของลุงดมคนใจดีนะครับ ก็ตามมาแล้วครับสำหรับในงวดวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับ ลุงดมก็ได้ทำการซื้อฉลากกินแบ่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางผมก็ได้ไปถามไถ่มาเรียบร้อยว่า ลุงดมซื้อตัวไหนครับ ก็ได้มาแล้วครับ นั่นคือหมายเลข 966 966 นั่นเอง เป็นเลข 3 ตัวท้ายของฉลากรางวัลที่ 1 นะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับสำหรับสุดท้ายนี้ขออัญเชิญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆ จงโชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ